สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากมีโมเมนต์ฉลองปีใหม่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา แอฟทักษอร นนกุล น้องปีใหม่ พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ของแอฟทักษอร ต่อด้วยการจัดงานวันเกิดให้กับน้องปีใหม่ ที่ปีนี้มีอายุครบ สิบ ขวบแล้ว หลังจากนั้นก็ทำให้แฟนคลับได้ใจฟูกันต่อเนื่อง เมื่อมีคลิปเผยออกมาว่า แอฟทักษอร น้องปีใหม่ และนนกุลกำลังเดินทางไปขึ้นเครื่องบิน ก็ไม่รู้ว่าทั้งสามคนจะพากันไปเที่ยวประเทศไหน แต่เป็นภาพที่อบอุ่นสุดๆ นนกุลเดินลากกระเป๋าเดินทางไปพร้อมกับน้องปีใหม่ ส่วนแม่แอฟกำลังเดินตามทั้งคู่ไปอย่างน่ารัก อย่างไรก็ตามรอชมค่ะ ว่าทั้งคู่จะปล่อยภาพสวยๆ ออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันหรือเปล่า ก็ขอให้ทั้งสามคนเดินทางกันปลอดภัยนะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ